การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาอธิบายให้เห็นภาพพจน์อย่างชัดเจน ให้ได้เข้าใจโดยได้รับรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น นับว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะคือศิลปะทางด้านโบราณวัตถุ ซึ่ง ถ้าคนไม่เคยอ่านมาก่อนค้นคว้ามาก่อนเนี่ยจะมาดูหินสักก้อนหนึ่งพระรูปสักองค์หนึ่งก็คงแค่จบอยู่ที่สิ่งที่จะมองเห็นแต่ถ้ามีการนำ connection หรือว่า สื่อที่ติดต่อไปได้ว่ามาจากที่ตรงไหนของการขุดค้นพบ แล้วก็ในบริเวณเดียวกันในยุคเดียวกันค้นพบที่ไหนบ้างและทำไมจะต้องมีศิลปะประเภทนี้ทำไมพุทธรูปต้องมีแสดงพระหัตถ์เช่นนี้หรือว่าสิ่งก่อสร้างมีศิลปะมุมมองต่างๆทำให้คนเกิดความลึกซึ้งมีความเข้าใจ
อืม
เพราะไม่ใช่เข้าใจเฉพาะงานของความสวยงามศิลปะอย่างเดียวแต่มุ่งหมายถึงทั้งอารยธรรมวัฒนธรรมความคิดความเชื่อ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าจะมาไป
อืม
museum เกือบทั่วโลก
อืมค่ะ
เนี่ยในออสเตรเลียไปเกือบทุก museum ที่มีไม่เห็นที่ไหนเขาทำได้อย่างเหมือนประเทศไทยโดยเฉพาะประเทืศไทยก็มีที่อู่ทองที่นี่ที่เดียว
ค่ะ อ ม <laughs> เป็นที่น่า
ที่นำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มานำแสดงนี้ทำให้ มองแล้วชมแล้วมันมีความหมายอย่างพระเจดีย์ตั้งเฉยๆเนี่ยถ้าไม่มีรูปศิลปะ
ค่ะ
เทคนิคด้านสไลด์ให้เห็นเนี่ยก็แค่เป็นเจดีย์ขาวๆนี่ยิ่งมีภาพที่ให้เห็นว่าอะไรค้นพบที่ตรงไหนมีหน้าตาอย่างไรเนี่ยมันทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้มองว่าเป็นของเก่า กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตทันที
อืม อืม
มันลิงก์กับคนโบราณได้ ลิงก์กับเขาว่าอะไรเป็นเหตุที่เขาทำศิลปะชิ้นนี้ขึ้นมาอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขา
อืม ค่ะ
ซึ่งการที่เราศึกษาของเก่าเนี่ยทำให้เรานึกถึงแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่เพราะเราในอนาคตสิ่งที่เราทำมันก็เป็นหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ ยิ่งใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มากเท่าไหร่เข้ามาอธิบายเราจะเห็นคุณค่าของบรรพชนของเรา
เราจะ อ๋อ
แล้วกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นถึงว่า
อ๋อ
ความมีสติปัญญาของคนโบราณความคิดความอ่านความลึกซึ้งของคนเก่าแก่สมัยนั้นเขาเป็นอย่างไรซึ่งคนสมัยนี้ทำไม่ได้แล้ว
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ยิ่งทำเรื่องนี้มาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อมายิ่งทำให้ประวัติศาสตร์มีชีวิตชีวา เพราะมันไม่เรื่องของเก่ามันเป็นเรื่องปัจจุบันทั้งนั้น
อืม อืม
แล้วยินดีมากเพราะว่าเรามาเฝ้ามองมานานแล้วว่าเมื่อไหร่เมืองไทยเราทำได้ตะวันตกก็ทำกันละเอียดถี่ถ้วน
อืม อืมอันนี้เราก็เริ่มกันทำแล้ว
เราอยากให้ทุกพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยทำอย่างนี้
อืม
แล้วต่อมาสรรเสริญกับคณะที่จัดทำเป็นอย่างยิ่ง
อืม
พอรู้จักเอาความหมายลึกซึ้งในทางพุทธศาสนามาใช้เช่นใบโมกหรือดอกโมกที่ร่วงหล่นลงมาความหมายคืออะไร แม้กระทั่งเสียงก็ดีภาพใบไม้ก็ดีหรือเวฬุวันเวลากราบพระแล้วเนี่ย
อืม อืม
จะมีความรู้สึกอย่างไร ที่เราถ้าเราอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะเราสามารถสื่อลงไปว่าความหมายที่แท้จริงเพราะคนมาเห็นรูปพระนั่งสมาธิเนี่ยก็แค่นั่งสมาธิบางทีก็จุดธูปจุดเทียน
อืม ค่ะ อืม อืม
พอแล้วหลวงพ่อขลังก็จบ มันก็จบตรงนั้นคือคนที่เขาแกะพระองค์นี้เมื่อพันกว่าปีที่แล้วคงจะเสียดายว่าคนมาชมเนี่ยรู้คุณค่าแค่
อืม
ปลายเล็บ
อืม
แต่เนื้อหาแท้ๆอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น ดังนั้นการที่อาจารย์อดิเทพกับคณะสามารถจะสะท้อนคือให้เห็นว่าคนที่เขาแกะพระเนี่ย เขามีวัตถุประสงค์ยังไงกันแน่เมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ถ้าเราอ่านใจคนนั้นได้เนี่ยเรามาว่าทำให้ศิลปินผู้นั้นคงจะมีปิติดีใจที่สุด
อืม
เพราะความหมายไม่ได้อยู่ที่ก้อนหินอยู่ที่ศิลปะความงาม
อืม
ใบหูมือช่วงแขนช่วงขาทำไมจะต้องเป็นเช่นนั้นใช่ไหมคิดดูอาตมาเนี่ยอยู่ที่วัดก็แกะหินเอง
อืมแกะหินเองเลยเหรอคะ
คิดถึงว่าไอ้คนหัวอกคนแกะเนี่ยอยากให้คนเขารู้กว่าจะแกะชิ้นนึงเป็นเดือนเนี่ยเอามาดู2 นาทีไป เขาเรารู้อะไรบ้าง
อืม
ยิ่งเราใส่ข้อมูลอย่างนี้นะคนมาอ่านมาศึกษาเพิ่มเติมแต่ว่าเขาจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น
อืม
เนาะยินดีด้วยแล้วน่าจะทำ
น่าจะ
ใส่ไปเถอะใส่เต็มที่เลยก็ยังคุยกันว่าในประเทศไทยในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
สภาวะต่างๆมันทำให้จิตใจคนไทยรุ่มร้อนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเทคโนโลยีสื่อมวลชนมันไม่ได้เป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็น
อือหือ
แต่เทคโนโลยีเป็นดาบสองคม
ค่ะ
แต่หาน้อยนักที่จะใช้คมนั้นให้เกิดคุณเกิดประโยชน์
แต่ถ้ามาวักคมนี้โอเคใช่ไหมคะพระอาจารย์
คมนี้เป็นคมที่เกิดประโยชน์ คมที่เกิดด้วยสติปัญญา
<laughs> คมนี้เป็นคมที่เกิดประโยชน์ค่ะ
หนึ่งความคิดสร้างสรรค์ ในการนำเสนอให้กับชุมชน
ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ในการใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะ
ให้คนจะมีความเข้าใจ ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่องเนื้อหา
อือฮึ
ส่วนการสร้างบรรยากาศนั้นก็ทำให้ทำมาว่า คล้ายๆกับ Universal Studio นะ
อืมค่ะ
มันทำให้คนสนใจจริงๆเพราะว่าโดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นเล็กๆมันมีอะไรที่มันตื่นเต้นสิ่งนี้เล็กๆน้อยๆแต่สร้างความประทับใจมันจะเก็บไว้ในความจำเขา แล้วต่อมาในภายภาคหลังเขาก็สามารถอธิบายได้ แม้กระทั่งการใช้กลิ่นซึ่งไม่เคยมีมิวเซียมที่ไหนทำ
ไม่เคยมีที่ใช้อืมค่ะ
นี่ใช้กลิ่นครั้งแรก
ค่ะ
จริงๆหลายจุดเลยประทับใจมากๆเลยแต่ถ้าจะว่าถ้าสิเรียกว่าอะไรที่สูงสุดนะแต่มาคิดว่าเดินจงกรมนี่แหละ
อ๋อ อ๋อค่ะเดินจงกรม
เดินจงกรมนี่แหละเพราะว่าถ้าเดินไม่มีสติ
อืมค่ะ
เดินไม่มีสมาธิเหยียบไม่ถูก
ค่ะ
แล้วทำให้คนจะเข้าใจความหมาย
อืม
ของการทำจิตให้สงบอันนี้การที่ตมาตอนแรกก็ทึ่งนะมาครั้งแรกเนี่ยพอดูเอ๊ะทำไมต้องใช้ดอกโมก
ค่ะ
ทำไมต้องเหมือนวัดเวฬุวัน
ค่ะ
มีแสงมีเสียงแล้วให้เดินจงกรมด้วย บอกว่าผู้ทีมงานเนี่ยเข้าใจหัวใจของพุทธศาสนาดี
อืม
อันนี้น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งน่าสรรเสริญ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปแต่ว่าต้องไปถวายสังฆทานรับน้ำมนต์อย่างเดียว
อืม
นี่เข้าใจเนื้อหาเลย ดีอ่ะถึงบอกว่าน่าจะทำทั่วประเทศเลยน่าจะเป็น case study ของพิพิธภัณฑ์ที่อื่นเพราะว่าทำได้ดีมากแล้วก็น่าสรรเสริญน่ายินดีเป็นนิมิตหมายที่ดีในวงการด้านโบราณคดีของบ้านเราเพราะว่าการนำเสนอประเภทนี้เนี่ย
อ่ะ
ทำให้เรามองอะไรที่มันมีชีวิตชีวาเพราะมันมีจริงมันมีของจริงเหมือนกับชุมชนเมื่อ 2,000 ปีแล้วยังมีชีวิตอยู่เลย
อืมใช่ค่ะ
มันทำให้มีชีวิตมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่น่าสรรเสริญ สองการนำเอาเนื้อหาสาระแท้ๆเนี่ยหลักสำคัญสำคัญเนี่ยนำมาทำเช่นการเดินจงกรมก็ดีหรือการรู้จักการนั่งกราบเป็นอุบายให้เขานั่งลงก็จะได้เห็นแสงเห็นอะไรเนี่ยแค่นี้จิตใจก็เป็นสมาธิแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ต่อมาจึงนึกถึงคำสอนของอาจารย์พุทธทาสว่า พระทรงตรัสว่าธรรมะของท่านนั้นงดงามทั้งด้านเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลาย ความงามหรือศิลปะนั้นเป็นสิ่งที่คู่กับคำสอนทางจิตวิญญาณ เพราะถ้าไม่มีศิลปะหรือความงามแล้วเนี่ยคนจะไม่สนใจแม้ของดีก็จริง แต่ไม่มีความงามเลยเนี่ยเอาของดีไปให้แต่ไม่มีความสวยงามคนไม่สนใจ แต่ถ้าของดีผสมกับความงดงามด้วยเนี่ยคนจะน้อมรับโดยง่าย งั้นมีของดีอยู่โยมนำเอาความงามมาใช้ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ศิลปะความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนสนใจและมองเห็นเนื้อหาสาระ ที่ลงไปในแก่นแท้ซึ่งชุมชนคนไทยในยุคปัจจุบันจะต้องเรียนมาจากคนโบราณที่ว่าทำไมสุวรรณภูมิจึงได้ชื่อว่าสุวรรณนะ ไม่ใช่แต่เพียงทองคำแต่ว่าความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกและก็ทางจิตใจ
อืม
อันนี้สิ่งหนึ่งซึ่งประเทศไทยมันกำลังค่อยๆหายไป
อืม
มาเต้าของดีจากสุวรรณภูมิเข้ามา
อืม
เอาฟื้นคืนมาเพื่อให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีความสุขเหมือนคนโบราณ
อืม
มันต้องทำให้ได้อย่างนี้ แต่ไม่ใช่หมายว่าเราต้องทิ้งเทคโนโลยีใหม่
อืม
อยู่กับเทคโนโลยีนี่แหละแต่รู้จักใช้
แต่ให้มีจิตใจที่มีความสุขเหมือนคนโบราณ
ให้มันสมดุลกันเทคโนโลยีรอบกายเลยแต่ให้มันเกิดคุณเกิดประโยชน์ด้วย
อืม
แต่หมายว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรากำลังช่วยรักษาประเทศไทยเรานะ
ช่วยรักษา ใช่
แต่มาว่าเราไม่ใช่จัดนิทรรศการ
ค่ะ
แต่เรากำลังรักษาพื้นแผ่นดินไทยเรา
อืม
ให้คนชาวไทยเราจะเป็นชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
ค่ะ
มีความสงบความเย็นความมีเมตตา
อืม โอเค
เราช่วยกันคนละไม้คนละมือเรามาไม่เชื่อพิพิธภัณฑ์เนี่ยแค่โชว์ของเก่านะ เราทำให้แผ่นดินไทยเราร่มเย็น
อืม
ท้ายนี้ขออนุโมทนาต่อทีมงานที่นำสิ่งที่ดีๆมาสู่ผืนแผ่นดินคนไทยจิตใจคนไทยให้เราชาวไทยเรามีความภาคภูมิใจ ในสิ่งอันเป็นมรดกล้ำค่าไม่ใช่เฉพาะศิลปะแต่ว่าความสุขในจิตใจหรือธรรมะในจิตใจ ช่วยทำให้ผืนแผ่นดินนี้เป็นสมดังชื่อว่าเป็นแผ่นดินทอง
ขอบคุณค่ะ